สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้ครูหนานขอถ่ายทอด อาการละเล่นหรือว่าการแข่งขันของคนล้านนานะครับ นั่นก็คือ การชนกว่างนะครับ กว่างก็คือแมลงด้วงชนิดหนึ่งนะครับ ก็เอามา ชนกันนะครับสมัยก่อนอาจจะไม่มีโซเชียลหรือ สิ่งพวกนี้นะครับ ก็ มีการละเล่นโดยการเอากว่างนะครับมาชนกันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมครับ
ผมเป็นคุณครูถ่ายทอดความรู้เป็นครูสังคม ได้หมด มีทุกอารมณ์ หลากหลายหลากมุมสังคมเชิญมารับชมช่องครูนานเจ้าว่า เป็นนานเป็นครูก็ได้เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานเจ้าว่า เป็นนานเป็นครูก็ได้เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานเจ้าว่า อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานเจ้าว่า
นี่ครับผมเนี่ยครับมันเป็นวิถีชาวบ้านครับ
กล้องใหม่กันป่ะ
เนี่ยครับ
อีกอะเล่นเล่น
อืมนี่
เล่นหัวปีกอีกอะ เจอ เจอ
นี่ครับเนี่ยเนี่ย
เจิงเดียว
มันเป็นวิถีชาวบ้านครับ
เจิงเดียวอะไร
เพราะว่า
ยิงจากการหน่อยอ้อมหน่อยนะบ้องหน่อย
ที่เป็นว่าโจรกว่างโจรจะได้ครับเนี่ยเนี่ยโจรโจรโจรมาครับโจรกว่างครับ
หื่นแม่แม่ไปแสนสี่แม่แล้วมันมาเกาะ
ไม่
ตลอดอ่ะ
มันต้องอย่างอี้ครับ
เออ ถ้าเกิดว่าเกาะว่าโอ้แต่แล้วเราซอยในออมเลยกันแต่ว่า
เอาละโอ๊ตก็โอ๊ตก็
โอ้ตัว
เอ๊ะ
โอ๊ตก็
โอ้โห
ขออนุญาตถ่ายลง YouTube ทุกคนนะครับ
ยืนดูก่อน
<laughs> นี่
การคาดกว้างไอ้
ฮะ
ลูกผู้ชายลูกผู้ชายต้องสู้ครับเนี่ย
ตัว
ถ้าอยู่นี่ได้จะถือว่าพอได้ได้ใจนะ
อยู่กัน ยี่ปีนะ
กี่ก้อย
อ๋อที่แม่คนเจ๊คนจีนมาสูตรเลี้ยงจะตีได้บ่าว
เอาขามา
เด็กน้อยถามว่าการโจรกว่างคืออย่างครับ อันนี้
ไอ้กับไอ้กับเอา
คุณหนานจะถ่ายทอดให้ฟัง
เข้า
เออเนี่ยมัน
ไอ้กับ
ไม่ใช่ประตองตัว
ฮ้องว่าโจรกวาง
ลื่นมาตรงเนี้ย เอาแน่เอาไม้ที่ปอดนะคะเลยเหมือนใจแอนนะใจแอนมันอย่างไร
แคมหัว
เอาเหรอ
มีหน่ายไม้มีอันก่อนมีหน่าย
เอาให้มันนะ
อันเนี้ยครับมันฮ้องว่าโจรกวางครับ
สีขาวไว้หน่อยเอาเนี่ย เอาเนี่ย
เอา
ไม่เหิมให้ดีหน่อย
เนี่ยนะเหมือน
เอาเนี่ย
อันนี้นะครับ
ใจแอนใจแอนเนี่ย
หมูนี่กันเหรอ
อ่ะ เนี่ย
ทุกคนถ่ายทอด
ผ่านเลยไอ้อีแปลงมืออีอย่าป้อได้เหรอ
หมุนนะหมุนหมุน เออเปลี่ยน
อ่า
ถ่ายทอดศิลปะครับ
อาการใจแอน
ไปนี่ประเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวนี้เจ้ามันบอก
อื
น้อยหรือน้อยกัน
ม
ตะกี้ว่าของจะดี
ไปไปปิดร้านไป
เฮ้ย
อันเนี้ยมันต้องมันต้องเคลียร์เคลียร์แบบเนี้ยครับอันเนี้ยเคลียร์เคลียร์
มันไม่เยอะได้เลย
หน่อยเดี๋ยวยัง
นี่นี่มันต้องอย่างนี้
โอ๊ตบอกเกี่ยวด้วยเขาบอก
โจรกวางล้านนา
คามะ
เนาะ
มันบักคามไงเนี่ย
ไอ้อะไอ้อะไอ้อะ
อยู่วะเนี่ย
เนี่ย
จะพ่อคามมันนำ
มันเป็นแมงแข้งจ้ะ
เฮ้ย
แบบตายแล้ว นั่น
แซม
ต่อยต่อยหรอก เออ
เอาไปคอยจริงๆเลยลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวมันสนั่นเดี๋ยวมันหยาน
ติดกำลังติดอยู่ดิ
อ่า อ่าผ่าน ผ่านนี้
ตัวแปลงมืออีกกัน
เออน่ะ
อ๋ออี กูขอใครมาฝรั่งกันมั้ย
เอาอีแปลงอี เดี๋ยวจะสอน อี ปิ้นอีปิ้นมืออี
อืม นี่ได้เนาะ
ไม่ติดอยู่ห้ามได้ติดติดนี่เนาะ
อี
แคมทุ่มเลยแต่ไปนะครับ
อื้อหือ
หอยเต่าได้อดก็ได้อยู่แต่มัน
นี่มันไผ่นะฮะ
มาเจ้า
ให้การว่ามันจะยาวนั่นนะ ต่อห้าสี่ไปเถอะละ ตายไอ้นี่เล่นหนีบข้างนะเราพระภาพอ่ะ แปลงให้เลยออก
ตีขาว มาดู
นี่มาอย่างไร
ทำให้ก่อน
นี่เตา
เนี่ยไม่ที่เตาอ่ะ
อามปดนี่
อะไร แน่มันก็ได้เวทเลย
เอามาห่างกับวันนั้น
ฮอนแก
เมาอันนี้กัน
ได้หมุนแหวนมันจะมาแหงแหวนนี่สักกำนี่มันปาดมัน มันให้อย่าหื่นแหวนเพราะมันหื่นแหวนเพราะหุ่นแมลงฮะเนาะ
อยู่ไม่ได้ละ
กระตกใจว่าในแม่มันอยู่ข้างในได้
เอากินก่อนแล้วก็ปิดมา
ขา
กับ
ทำไมกินเถอะ
มาติดเตือนเดี๋ยวกัน
มันกินน้ำอ้อยดีกว่าไว้ออกได้กัน
เออกินส่วนมัน
ล็อกไว้
มันแหงมันหลุดในเนี่ย
จุดเดียวจุดเดียว
เอากินก่อน
เดี๋ยวเห็นปลาที่เสียตัว
นี่ระวังนะตกเออนะ
มันได้เดียน
ฝั่ง
ไอ้อ้อมไม่ได้เผาหน่อยกับตัวนั้นอ่ะแหมติดอ่ะสี่ติดที่สี่แล้วกะ
ให้สีติด
เบยก็ได้ผู้กาได้
ก็นี่ก่อนผู้ไก่เนี่ยมันอ่ะ
นี่แหละ
ก่อนผู้ไก่ออกก่อน
จะให้ได้อยู่นะพอ
มันได้ดิมันได้เออ
ตกตัวได้
ต่อ
โอ้ยเจ็บเนี่ย
ลงอ่ะสองแม่
มี
นี่อย่างเนี้ย
มันมีแฝงใหม่นั่นแหละ
อันนี้คือ
ต่อเอากะเอา
นิ้วกับปูเขายาวมันนิ้วอ่ะ
บ้องอัน นี้วิทยุสูบเอาก็ได้หรอ
นี่ไง
นิ้วนิ้วนิ้วลุ่ม
เนี่ยที่ไอ้เสือไอ้ต้องอ่ะนะ
มันผ่อนหมดนะกระดูกหัวกระดูกมันเหอะ
เอาตาหน้ากระเป๋าอ่ะ
ตัวเอาตัว
แกวฮอนเขา
นะ
เมื่อจะเอาแงแจ้งแงแจ้งที่
หยอด
แป้งสวยงาม
บ้านหายไปไหนพวกถอยเอาปล่อยพวก เขาให้เก็บไว้เนี่ย ถ้าทำแฝงโอ้จัดงามเหมือนกันเด้อเหลือแค่แงแตกเหี้ยนั่นแหละ ขนงขนาดมันน้อยเป็นดิ
เอาละ เอาละ บิดเอาอยู่เนี่ย
ลุงผมให้เก็บไว้เนี่ย
อันนี้ไม่เอาตัว
หอยแอดมันดีเลยไอ้วันนั้นน่ะมันเลยอันเนี้ย มันบัดโลน อันนี้กับ
นี่มันดี
บิดออกแล้วรุดแล้ว ปิดก่อน
อ๋อแปลงลงไปเนี่ย
ใช่เตาปิ้งเราได้กัน
ตายแล้วมึงตากลางละมึง
ตั้งติดกลางๆเลย
เออนี่
ตากลางละมึง
เออ แน่มือมันเจ้ากันแน่
โดน
ติดกลางๆเลย
ตาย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 ไอ้เต่าตาย
เอากินก่อนเออกินก่อนนะ
อันนี้สุเล่นแต่แม่กับคุณอ่ะ
ว่าเอาเอา
แต่จงตัวกินนี่ดีห้อง มันไปข้างนะ
ถ้าหิวนมก็ปิ๊กบ้านเลยปะ
เอ้ย
ตู้จะดอมแกงอุ้ยติดเลยหัวเนี่ย
ไปซื้อที่ไหนเมียอ้อยแล้วกับปิ๊กแล้วกะ
แต่พูดแก้มาดี
เนี่ย
ก็เปิ้นให้ตัวไปซื้อนมแล้วตัวบอกซื้อ
คิดอยู่แล้วไปใส่ไปให้แม่เหรอ
ของมันจืด
นั่นนั่น ล้างปิดหมดแล้วลูก
เดี๋ยวต้องไปนี่
ของเฮาอีเลี่ยมนี่ อ่ะ เอาของทีไปนะ
นี่มันแตกอ่ะ
นี่
ที่เหลือเอาละ
น่ากินนะครับ
ก็เขามันบินเออเขามันบินด้วย
โทรศัพท์นี่
แหม
อ่ะเออ
อืม
ดิงจะอยู่คนเดียวมั้งจะอยู่คนเดียว
อืม
ลงฟ้าหล่อนฟุ้งไปที่ตัวเรา
อ่ะ
นับตัวเอาไว้เป็นไร
จะได้มาใส่
ตัวไว้น้องน้ำจะได้
ฟุ้ง เดี๋ยวเอาย่อยเส้นจิซิกนี่
น้องน้ำเลย ไว้ไม่เย็น
ถ้าลุยตัวให้เสียรู้ไม่เห็นน้อย
สักเช้าอุณหภูมิสักเช้าไป นี่
เล่นละเดช
กองมาดิกๆนี่
มันโดนละอองน้ำไม่เป็นวะไอ้
เออ เออ
ไปสู้อยู่
ไอ้ซื้อไอ้
ตัวนั้นได้งานหอเจ้าทรงแม่งอันเลย
อ้าว
เนี่ยทองแดงน่ะ
แซ่เตรียมเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้ตัว
แล้วไปเหลียวใส่อันโป้น้ำไม่พบเลยก็เอากกไอ้พบมาแห่
แต่งดีๆก่อนนะไอ้เบิร์ด
อื ม
อืม
นี่ได้บดินบตวง
มันก็
งามนะตัวนั้นแต่ไอ้ว่ามันจ้าแบบ
เบอร์จะได้แปดห้าก็จะเดี๋ยวจะพาไปหา
ให้เท่าแล้วเนาะ
เออใช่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 เออ
อ่ะพัน
แคม
อันนี้ก็ตะแกรง
ทรงแบบนี้กันนะ
ไม่แคมมาได้ถอดตัวท่อนลวกเนี่ยหอ
มันแกว่งกันมากำเนี่ยตัว
เข้าสี่จะจะนี่
เอออันนี้แมนนี่จ้า
เคสพ้องเด้อ
โอ
ไป
อะไรมันชอบลูกไอ้เนี่ย
้
บิดซะเลยตัวของไอ้เต่าไอ้ว่ามันจ้าต้นวัดจีนะ
หนีบซีดหนีบซีด
อันนี้ตะกแตน
เอาเกี่ยวอีก
เออ
ก็เปิ้นลอยเหรอ
เออ
ลองพอน้ำโอ๊ตพงอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ลองพอน้ำโอ๊ตพงอ่ะ
ฉันหลอกน้อยเดียวได้เลย
ที่โดด
เนาะไปดูดูได้ดู
เอาละ
นะกำลังตื่นละตื่นแล้วเนอะ
ตุ๊บ
ระวังให้ดี
เดี๋ยวมันก็
เอ้ย
ตุ๊บ
เปลี่ยนชื่อกันเลย
อืม
ไปห้อง
โอ้ยเป็นหอยแล้วเป็นหอยแล้วเป็นหอยแล้ว
ห้องนอนบอกไม่มี
เอา เอาเอาแล้วเอาแล้วเออ
อ๋ออ่ะ
เนี่ย ที่โดนกูแต่นภัส แต่นภัสก็ไอ้ยันทำได้ ไอ้บักเก็บของเล่นลูก
เอาเลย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 
นี่
ปั๊บ
แรงแข้งเลย
เออ
เก็บเลย อะไรแหละเต็กเอามาได้ก็ได้เจ้า
พอก่อน
อืม
ประมาทมั้งกะไอ้เต่าอ่ะนี่ เอาละ
พิซซ่า
ปล่อยมัน พออดพออด
หลุดละหลุดละ ตัวแรกกำพือ
อยู่อยู่ได้ป่ะ
ตื่นละมกเก่าโคกนี่บ่เฮ้ย
ตัวกันหน้าที่ของขาดไอ้แดงก่อนเนี่ย
ทำอ่ะ
อันนี้โปรขา
แคม เข้าหันมากันนะเข้าหันจับมันอย่างนี้นะ ออกเข้าไปตึ้ง
นี่หมายหมายพวก
ของไอ้พวก
โอ
ดอกไหวแล้ว
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว
้เราแปลงอยู่เว้ย
อืม
แล้วขากลางมันตายแล้วมั้ง
ลุกมาเนี่ย
ไปกันไป
แปลงอยู่เนี่ย
เอ
เออ้
เด้อ
ย
เนี่ยหนึ่งเก้าหก
ที่นาที
นี่แหละ
หล่อนพับ
อ๋อ
โอ้ย
แผก
ขากลาง
ประวัติแล้วแหละไอ้เต่าแปลงอยู่นะ
เออ ขากลางมันนี่
มือแช่ใช่ไหม
เพราะมันถึงเสียยังไง
แสดง ไม่หันไปหันแน่ขากลางได้เนี่ยได้ซ้ายเนี่ย
มันก็ได้อยู่
รุ่นกี่ปีกี้กัน มันใช่กัน
จำถูกก็ได้ครับมันดีอ่ะ
เฮ้ยแต่ได้ใดเนี่ย
จำ
เขาลูกบิดก้อนให้บุด บิดปุ๊ดอีกอะ เนี่ยบิดก้อนอะ
ฮะ
ก็เปิ้นได้ยกแต่แต่
เป็นช่วยมันบ่ได้นะ
เออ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 
โอ้
ครับ
เอาเอาเอา
ข้างหน้าเลย
แคม
มันแตกไว้พวกมันใช้กันมันหอมอะไรกัน
แคมนี่นะ
ก็เนาะ
มันอยู่ในออมมันแตกได้เลยเนี่ย มันรอไปได้แตกกัน
อืมสียก
เออ
เดี๋ยวแม่พ่อจะบอก
สู้ทรงไม่ได้
ตีขา
เยอะเก่งเนี่ย
ที่แบบ
เออเหรอ
ที่แบบ
เออนะพี่เล่นเรื่องตุนเลยแบบ ยังตุนอยู่
นี่มันคืออย่าง
ด้วงด้วง
สามารถกัน
ด้วงมันมันที่ด้วงอะกวาง
แมงครามแมงคราม
โจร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 กวางโจรกวางนี่คืออย่างพบ
เอ๊ะ
ประเพณีตั้งแต่โบราณเนาะ
อธิบายให้ครูฟังหน่อยว่า อันเนี้ยมันต้องเอามาเทียบกันกะ
ต้องวัดสัดส่วนกัน
อ๋อ
แซงเดี๋ยว
เขาต้องมาว่าสัดส่วนกันก่อนเนาะ
แม่น
วันนี้เขาวัด
เอาเลย
ถ่ายบัลเลาไงแม่บัลเลาว่ะแค่บัลเลาแล้วแค่ตัวเนี้ย
ถ้าเขาถ้าเข้าไป ถ้าเข้าไปโจรเนี่ยก็คือโจรเลยเหรอ
ย่า
ต้องถ้าวัดจับกับโจร
เออไอ้บัลเลาเนี่ยนี่ว่าซ้ายไอ้บัลเลา
อืม
แต่ต้องมีของแลกเปลี่ยนเบี้ยอาร์ต
เนี่ย เองมุ่งกับบักข้อแห้งอันนี้มาได้
อืมลองเทียบเพื่อฟังกันเหรอ อันเนี้ยคือนี่ไง
นี่ก็เทียบไง นี่เทียบ
อันนี้คือกู้นี้โจรกัน
อันนี้คือเออกำลังเปรียบเทียบซ้ายขวาได้ใหญ่กัน
อ๋อ เอามาสู้กันในหนักนี่เนาะ
แม่น
ผูกพอเป็นวันข้ามเลยปลาต่อย
ครับอันนี้เฟ้นตัวนักกีฬา
เอา <laughs> ประมาณนั้นเตรียมตัวนักกีฬาเนาะ
แม่น
อ
วันพุกนะพอื ตัดต่อคลิปนะวันค่ำ
ม
เบิร์ดหอ
อืมอีกอะ
อืม
เอาตัวแขน
เขาจะได้หูไงว่าคืออย่างเนี้ยเขาไม่ใช่หูหรอกกว้างจุกันชู้ชี้ชู้เจียบไม่ใช่หูหรอก
เหมือนตลาด
คนต้องอธิบายกะ
เหมือนไหมลูก
แต่
น้องมนเนาะ
ลองชิมดูก่อน
ครับ
เมียกับรอเนี่ย <laughs> เจ๊เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อื
ขอพ่อตัวนี้ครับเด้อมันมี
ม
นี่เสียเปรียบสองหนึ่งต้องพอลองพอถ้ามันทานได้นะ
ไส้ปะแกตัวนี้
ถ้าทานได้จริง
ไอ้แนวอินโดมาพอเราของไอ้แมทอะ
ผักกาด
ตัวที่อันนั้นอะ
ไม่ใช่ถ้าถ้ามันโจรนี่เหรอถ้ามัน
ที่ช้อนนะ
เขาจะเอาชนะกันอย่างไรอ่ะ
อันนั้นจะขายลูก
มันเอาก็ต้องเฟ้นตัวนักกีฬาครับ
พบ ถ้าสมมุติอ่ะถ้าสมมุติว่ามัน มันจะแพ้ชนะกันอย่างไรอ่ะมันชนะอย่างไร
อ๋อ มันมันจะมีตัวที่ถอยหลังคือการแล้วหรอ
ที่มันถอยอ่ะ อ๋อที่เขาถ้าพันพันแล้วมันถอยคือมัน
แต่แต่กวางวันนี้มันบินหนีบ
กะ
บินหนีบเจียมบินหนีบเหรอ
มันบินเป็นเรื่องมันนี่บินนี่กะ
เพราะ เพราะวันในวันนี้เอามาติดกับกระผมเปล่ามันบินรอบไม่ตื่นหรอ มันเลยติดเจี๊ยบินหนีบ
ขี่แบบไปเลยไก่เดียว ไม่ใช่
มันบินหนีบนะ
ช่องครูนี่เขาดูสหรัฐอเมริกาเพื่อนนะ
แล้วก็สปีกอังกฤษนี่
เฮ้อ ก็วันนั้นน่ะถามดูว่า
ไอ้เบิร์ดกว่างภาษาอังกฤษนี่เหรอ
ช่อง ช่องคุณนั้น
ไหนอ่ะ
ใครดูอยู่อะ
หมา
สหรัฐอเมริกาน่ะคิดว่าบินหนีบบินหนีบไปจะหูเรื่องบ้าบ่า
โอ้ถ้าถ้าเปลี่ยนซาร่านี่คืออันเนี้ย
หน่อย
เอาละขึ้นซับเนาะ
ไอ้เหรอฮอลิคอปเตอร์น้อยจนกันอะ
อ๋
เนี่ย
เนี่ย
อ มันต้องเหมือนเฮลิคอปเตอร์บินขึ้นเนาะ อืม
แต่วันนี้มันมาติดเก้าผมเปล่ามันใส่สลิงกันนะแล้วมัน
อืม
มันบินแบตไม่ตื่นนี่มันหันหมดอะ
ทิ้งแม่ไปเลยในนิว
แต่เก้ากับเปล่าก็หลุมมากูดอะ
เอาไว้นะ
แน่นอนตัวบินแล้วนะ
เฮ้ย นิว จะอู้เล่นนะ
บอก
เอาใส่ออมไว้ก่อน
ช่องเฮาอ่ะเฮาดูว่า
เออแต่นะใส่หันยังไงน่ะ
คนดูอ่ะ ประเทศไหนอ่ะ
อืม
เนี่ย
อ่ะ
สาระไหม
สหรัฐอเมริกาอ่ะไพ่มาดูกูสหรัฐอเมริกา
แต่ก็เล่นนี่กับจี ให้มันเล่น ให้มันอย่างเร็วอย่างกันนะ
เป็นไง มาดูเนี่ยดูโจรกวางเนี่ยเขาจะได้อ่าน
จีแน่หล่อหล่อมันกันนะ
มา
เอา
นี่มาขาย
เอา
สามร้อย
จีซื่อๆ
มา
เอา
แล้วฟ้าขายได้ยัง
แฮม
ไปไอ้มนชัยอะ
อืม
เออมันจะได้นักกว่านั้น
ขลำหามโกย
ก็เด่นใน
โอ้
เสียงไป
ซอย
ตาขาย
เห็นนะตียิงกับไก่กู้ไปได้
บะขาย
ห้ามอู้คุยไง
อ๋อ
นี่ตัวสองร้อยไหมเอาไหม
มันจะเข้าอัน YouTube ห้ามอู้คุยมันจะเข้ามันจะเข้า
อ๋อสกูตเตอร์
YouTube
เอาแปลงดีๆก็นะก็เดี๋ยวก็ไปเมีย
โอ้ก็ได้ตัวกับไปตันน่ะ
มันได้บาทแห่
แปลงดีๆ
นะครับไปสตาร์ทแห่
ดีดี
นั่นที่
อันนั้นไอ้ตัวดีกะ
สามร้อยแล้วเบียร์กี่คนละ
อืม เสียเปรียบสองหนึ่ง
สามคนสี่คนเลย
สี่ห้า
จะไปได้รอตัวเนี้ย
เออซื้อมาด้วย
ถ้ามันปุ้นนะ
หกห้าสามสิบ
ก็จะไป
ห้ามผ่านนะ
เนี่ย
ป้นอย่างนี้รับเหลือก็ตายก็บ่า
อื
อ้าว
ม
มันต้องมีของมันหมด
ต้อง
อันนี
ต้องมีพิเศษเนาะ
้เป็น
มึงหยิบคลิปได้ไหม
คนที่สุดยอดครับ
ได้ตัวนี้ดีกว่า
เรื่อง
ดีอ่ะ
กว่างก่อย
ตาย
เรื่องกวางเรื่องไก่เนี่ยถามเขาเลยครับ
ลูกมาได้อ่ะ
แต่เรื่องสาวเนี่ยหมี
เออ
เรื่องสาวนี่มีหน่อย
พอเหนียวเนาะ เร็วล้อมไฟ
อันนี้ของไผ่
ผมไม่ไง
ไอ้นี่อะไรที่เกิด
แม่งใหม่นะ
ยังใหม่
จิ้งหรีดใช่ไหม
มันเร็วแล้วก่อน